เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ ประจำวันอังคารที่ 25 สิงหาคม 2563 นะคะ วันนี้มาในไพ่ชุดทำนายด้วยตัวเองนะคะ ของสำนักพิมพ์ไพลินนะคะ ของอาจารย์นิสาชนนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่ The Star นะคะ ก็ถือว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ล้วนสมปรารถนาทั้งนั้นนะคะ ทำธุรกิจการค้านะคะ ก็ถือว่า มีการพัฒนาต่อยอดไปในทางที่ดีนะคะ คนบางคนก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ มีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการนะคะ หรือบางคนก็หวังที่จะสร้างฐานะของตัวเองด้วยการทำมาค้าขายการทำธุรกิจนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คิดไว้ก็สมหวังทุกประการเลยนะคะ ก็ถึงสมปรารถนานะคะ มีคู่ค้า คู่สัญญาที่มั่นคงนะคะ มีทุนหนาแน่นนะคะ คนอยากได้งานก็ จะได้งานสมปรารถนานะคะ สมหวังกับการงานนะคะ หรือบางคนสอบเข้ารับราชการก็จะสอบได้นะคะ บางคนทำงานอิสระนะคะ ก็ถือว่าไม่ว่าจะ วงการบันเทิงหรืออะไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ มีคนมาจ้างวานนะคะ จ้างงานเรานะคะ ให้เรารีวิวสินค้านะคะ เดินแบบอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีงานหนาแน่นเข้ามานะคะ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำเงินทำกำไรให้เรานะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพใดก็ถือว่าสมปรารถนาทุกประการนะคะ อยู่ใน ช่วงเดอะสตาร์นะคะ ก็ถือว่าสมหวังนะคะ อยากจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ สวดมนต์ไหว้พระอะไรคุณก็ทำไปนะคะ ไม่ต้องอะไรเว่นเวอร์มากมายนะคะ ไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ คิดโปรเจกต์งานไปนะคะ ว่าจะทำอะไรถึงจะทำให้คุณร่ำรวยได้นะคะ ขายอะไรถึงจะขายดีนะคะ อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เชื่อในเซนส์ของตัวเองนะคะ แล้วทุกอย่างจะราบรื่นดีนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ถือว่าช่วงนี้อาจจะขี้เกียจในเรื่องของการเรียนนิดนึงนะคะ The Star นะคะ ก็ active นิดนึงนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็จะได้ออกมาดีนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ Tower นะคะ ไพ่ Tower ไม่ได้ไพ่ร้ายนะคะ ช่วงนี้อาจจะบางคนก็อาจจะก่อสร้างโรงงานใหม่นะคะ เปิดโรงงานใหม่อย่างนี้นะคะ ยังอยู่ช่วงปรับปรุงแก้ไขรอเงินไปเรื่อยๆนะคะ เปิดไปเปิดทำการ โซนหนึ่งนะคะ แล้วก็ปรับปรุงไปด้วยอย่างนี้นะคะ ปรับปรุงค่อยๆปรับไปตามงบการเงินอย่างนี้นะคะ ตามการเงินนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีโปรเจกต์นะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆ อาจจะยกเลิกโปรเจกต์เก่าๆไปนะคะ อาจจะมันทำเงินให้เราไม่มากนะคะ เราก็เหมือนยกเลิกไปอย่างนี้นะคะ หรือบางคนว่างงานนะคะ ก็อาจจะ หาอาชีพทำใหม่นะคะเปิดกิจการของตัวเองหรือบางคนทำงานประจำก็อาจจะตัดสินใจออกจากงานมาเปลี่ยนงานนะคะ ทำงานใหม่นะคะเริ่มต้นกับ การทำงานในที่ใหม่อย่างนี้นะคะที่ มันเป็นอะไรที่ก้าวหน้ามากกว่าอย่างนี้นะคะตรงสายกับการที่เราเรียนมากกว่าอย่างนี้นะคะหรือบางคนก็อาจจะทำงานอิสระนะคะก็ถือว่า มีการที่ เปลี่ยนแปลงงานอย่างนี้นะคะเปลี่ยนระบบงานนิดนึงนะคะก็ถือว่าจะมีอะไรที่เข้ามามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆมีการเปลี่ยนแปลงงานนะคะหรือบางคนก็อาจจะต่อเติมบ้านนะคะปลูกบ้านอยู่นะคะก็ถือว่ามันเป็นไปในทางที่ดีนะคะไม่ได้ร้ายนะคะหรือบางคนก็อาจจะขยับขยายสาขานะคะ ยกเลิกโปรเจกต์เก่าๆที่ดูแล้วมันไม่โอเคนะคะมันไม่เข้าท่าอย่างนี้นะคะก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากๆนะคะถือว่าดีนะคะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะก็ถือว่าบางคนก็อาจจะซิ่วอย่างนี้นะคะตัดสินใจซิ่วเพราะว่าเราเรียนแล้วไม่มีความสุขนะคะตอนเพิ่งค้นพบตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรที่แย่นะคะก็ถือว่าซิ่วไปก็ทำให้เราการเรียนดีขึ้นนะคะยังไงก็จบแน่นอนนะคะอย่าไปคิดมากนะคะสำหรับคนที่เรียนอยู่นะคะก็ถือว่า มุ่งมั่นตั้งใจช่วงนี้การเรียนอาจจะหนักมากนะคะก็จะถือว่าพอเรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะผลการเรียนผลการสอบก็จะออกมาดีนะคะบางคนจะจบการศึกษายังไงคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะไม่ต้องคิดมากนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่เดอะซันนะคะช่วงนี้นะคะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะลงทุนไปก็ได้กำไรกลับมานะคะบางคนก็อาจจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะหรือบางคนก็อาจจะ ได้เป็นนายหน้าคะสังหาริมทรัพย์ได้เงินได้ทองมาแบบฟุกๆอย่างนี้ก็ได้นะคะขายทรัพย์สินมรดกได้นะคะมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือขยับขยายกิจการนะคะบางคน ค้าขายก็ได้กำไรดีช่วงนี้นะคะทำธุรกิจอะไรต่างๆนะคะ ทำงานประจำหรืองานอีเวนต์ต่างๆนะคะหรือทำงานทุกอาชีพช่วงนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะไม่ว่าบางคนรับราชการก็อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะทำงานอีเวนต์นะคะงานอิสระก็ได้งานมากกว่าปกตินะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีนะคะ ผลการเรียนผลการสอบออกมาดีมากกว่าที่เราคาดคิดนะคะบางคนจะจบการศึกษานะคะเข้าหาอาจารย์นะคะก็จบรวดเร็วแบบไม่คาดฝันอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่เลเวอร์นะคะคุณอาจจะบางคนทำธุรกิจค้าขายนะคะหรือทำงานนะคะอะไรต่างๆนะคะอาจจะทำกับร่วมกับ คู่รักของเรานะคะหรือ คู่หุ้นส่วนนะคะที่เป็นเพื่อนสนิทนะคะหรือเป็นคนในครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะลูกหลานบุตรบริวารนะคะพ่อแม่พี่น้องได้หมดนะคะก็ถือว่า ทุกๆคนก็จะช่วยกันขมีขมันนะคะในเรื่องของธุรกิจการค้าเงินทองไหลมาเทมานะคะก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะบุตรบริวารก็นำพาโชคลาภนะคะมาสู่เรานะคะมีคู่ค้าคู่สัญญาที่ รักชอบพอกันอย่างนี้นะคะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาหรือลูกค้านะคะมาเป็นเพื่อนรักอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าจะแนะนำ ลูกค้าให้เรานะคะอย่างนี้นะคะทำให้เรา ขยับขยายกิจการได้ดีนะคะการงานไม่ว่าอาชีพใดก็จะมีความมั่นคงนะคะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะลักษณะเป็นเพื่อนรักกันนะคะเป็นคนที่ช่วยเหลืออุปถัมภ์กันนะคะ ช่วยเหลือกันแบบจริงใจอย่างนี้ก็ได้นะคะบางคนทำงานอิสระอย่างนี้นะคะก็จะมีเพื่อนเพื่อนนะคะหรือ วงการเพื่อนฝูงนะคะเพื่อนของเพื่อนแนะนำงานดีๆให้เรานะคะต่อยอดได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะรับราชการก็อาจจะมีคนที่ ช่วยเหลือนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเราช่วยเหลือเป็นแบ็คให้เรานะคะได้ ยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งที่ดีย้ายกลับภูมิลำเนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีอาศัยเพื่อนฝูงนะคะก็ช่วยเหลือกันให้ก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะยังไงเงินทองไหลมาเทมาแน่นอนนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะช่วงนี้ก็จะอาจจะอาศัยเพื่อนนะคะอาศัยอาจารย์นะคะเข้าหาอาจารย์นะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษาคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่จัสติกนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะ บางคนที่เปิดโรงงานนะคะ เปิด ทำมาค้าขายอย่างนี้นะคะอาจจะ ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานิดนึงนะคะดูให้มันดีๆนะคะหรือบางคนก็อาจจะ กำลังจะทำบริษัทใหม่นะคะกำลังจดทะเบียนบริษัทก็รอคอยการอนุมัตินะคะจาก กรมทะเบียนการค้าอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ทำเกี่ยวกับเอกสารยุ่งเกี่ยวกับเอกสารนำเข้าส่งออกอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะ เซ็นสัญญานะคะเป็นคู่ค้าคู่สัญญากันนะคะอาจจะทั้งคนไทยและต่างประเทศอย่างนี้นะคะคนทำมาค้าขายนะคะหรือบางคนก็อาจจะ ทำงานประจำนะคะ ก็อาจจะเซ็นสัญญานะคะกับการที่อาจจะเปลี่ยนงานใหม่อย่างนี้นะคะทำบริษัทใหม่นะคะมีการตกลงเจรจากันในเรื่องของเงินเดือนในเรื่องของสัญญาว่าจ้างอย่างนี้นะคะก็ให้ดูดีๆนะคะต้องทำเอกสารให้มั่นเหมาะนะคะอย่างนี้นะคะก็ต้อง ตกลงในเรื่องของเงินเดือนให้ดีนะคะบางคนก็ทำงานอิสระอย่างนี้นะคะมีคนมาว่าจ้างนะคะก็ต้องทำเป็นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อย่าไป ตกลงกันด้วยปากเปล่านะคะเพราะว่าบางคนรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะวันนี้พูดอย่างหนึ่งอีกวันพูดอีกอย่างนี้นะคะมันจะได้แบบว่ารัดกุมกันทั้งคู่นะคะเขาไม่เอาเปรียบเราเราก็ไม่เอาเปรียบเขาอย่างนี้นะคะหรือบางคนอาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานบางคนรับราชการนะคะก็จะต้องมี ก็ต้องจัดการเรื่องเอกสารให้เสร็จสรรพนะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ไม่ได้แย่นะคะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็อาจจะคนทำธุรกิจค้าขายคู่ค้าคู่สัญญาอย่างนี้นะคะวุ่นวายนิดนึงนะคะแต่การเงินการทองธุรกิจการค้าไปได้ดีนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องขยันหมั่นเพียรนะคะในเรื่องของบทเรียนให้เป๊ะนะคะผลการเรียนผลการสอบก็จะออกมาดีนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษาอาจจะต้อง แก้ไขวิจัยสักรอบสองรอบนะคะถึงจะมีการ จบการศึกษาอย่างนี้นะคะก็ต้องเข้าหาอาจารย์นิดนึงนะคะอย่าไปนิ่งเฉยนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่ Hermit หรือไพ่ฤาษีนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะรวมทั้งบางคนไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือก็อาจจะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจจะทำบุญบ่อยช่วงนี้อย่างนี้นะคะก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะท่านก็จะบันดาลโชคลาภนะคะหรือเราอาจจะทำธุรกิจนะคะ การค้านะคะติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีหรือเราจะส่งออกสินค้าของเราไปขายต่างประเทศนะคะก็ถือว่ามีอะไรที่ดีนะคะ ติดต่อสื่อสารกับลูกค้าอย่างนี้นะคะที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายนะคะให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์เรานะคะเหมือนมีคู่ค้าคู่สัญญาที่ดีนะคะต่อยอดมีความจริงใจกับเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนรับราชการก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือให้เราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะบางคนทำงานประจำก็อาจจะติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักอย่างนี้นะคะ บางคนทำงานอิสระอย่างนี้นะคะก็จะ มีคนว่าจ้างคนต่างชาตินะคะมาว่าจ้างให้เรารีวิวสินค้านะคะหรือให้ โฆษณาให้เขานะคะในออนไลน์ก็ได้นะคะก็เป็นไปในทางที่ดีนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาไพ่ฤาษีนะคะน้องเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมายอดเยี่ยมนะคะคนจบการศึกษาคุณจบแน่นอนนะคะบางคนหวังเกียรตินิยมยังไงคุณก็ได้แน่นอนนะคะหลังจากจบการศึกษาแล้วคุณอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศได้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่กงล้อแห่งโชคนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ดีนะคะสำหรับคนที่ ทำอาชีพต่างๆนะคะไม่ว่าจะทำธุรกิจการค้านะคะอาจจะ มีโชคในการค้าขายนะคะลงทุนไปก็ได้กำไรกลับมาเปิดโรงงานอย่างนี้นะคะลงทุนไปก็ได้กำไรมหาศาลกลับมานะคะทำให้เราได้มาขยับขยายกิจการนะคะบางคนก็อาจจะขายทรัพย์สินมรดกของตัวเองได้นะคะได้เงินได้ทองมาใช้จ่ายเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะหรือบางคนก็อาจจะ ได้ ค่านายหน้าจากการเป็นนายหน้าค้าสังหาริมทรัพย์นะคะ มันมีโชคลาภหลายๆทางนะคะทุกๆเรื่องในชีวิตนะคะหรือบางคนทำงานอีเวนต์งานอิสระก็จะได้งานมากกว่าปกตินะคะคนทำงานประจำก็ถือว่าคนอาชีพต่างๆนะคะถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะเงินทองไหลมาเทมามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่ดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะลงทุนไปนะคะคิดโปรเจกต์ขึ้นมานะคะก็ไม่คิดว่ามันจะ ตอบโจทย์ดีขนาดนี้นะคะพอลงมือทำก็ถือว่าเงินทองไหลมาเทมานะคะหรือบางคนก็รอคอยข่าวนะคะที่จะเอาสินค้ามาขายนะคะ เนิ่นนานในเรื่องของการดำเนินเอกสารนะคะแต่จากนี้ไปนะคะก็ถือว่าจะเอาสินค้าออกมาขายได้นะคะพอเอามาแป๊บเดียวนะคะก็หมดในพริบตาอย่างนี้นะคะทั้งที่มันจำนวนมากอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะผลการเรียนผลการสอบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่จะจบการศึกษาคุณจบแน่นอนนะคะหวังเกียรตินิยมคุณก็จะได้แน่นอนนะคะก็ถือว่าขยันหมั่นเพียรเข้านะคะได้แน่นอนตามที่ปรารถนานะคะบางคนสอบชิงทุนไปเรียนต่อนะคะคุณสอบได้แน่นอนเลยนะคะช่วงนี้นะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ